สามเหตุผลที่ทีมชาติไทยต้องชนะทีมชาติเยอรมนีในสนามที่สองจะมีเหตุผลอะไรกันบ้างบอกได้เลยว่าแต่ละเหตุผลมีความสำคัญต่อทีมชาติไทยทั้งสิ้นครับและจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า วี เอ็น แอล เนี่ยผ่านพ้นสนามแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสนามที่สองก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยทีมชาติไทยครับจะเจอกับทางด้านของเยอรมนีนะครับเป็นชาติแรกนะครับในสนามที่สองเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเราครับแล้วก็มีความจำเป็นมากๆที่ทีมชาติไทยจะต้องเอาชนะทีมชาติเยอรมนีให้ได้และเหตุผลนั้นจะมีอะไรกันบ้างวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับอย่างแรกเลยครับเยอรมันครับเป็นคู่แข่งในการแย่งตั๋วโอลิมปิกเกมของเราครับโดยปัจจุบันครับเยอรมันครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางคะแนนนะครับซึ่งแน่นอนครับพวกเขามีโอกาสไปโอลิมปิกมากๆนะครับถ้าขยับตัวเองไปอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ดได้นะครับและก็แน่นอนครับทีมชาติไทยหวังตั๋วใบนี้อยู่ครับอันดับสิบเอ็ดเป็นอย่างน้อยทีมชาติไทยต้องทำให้ได้และเยอรมันนะครับถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของเราครับถ้าเขาชนะเราคะแนนเขาบวกคะแนนเราลบจะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยโอกาสการไปโอลิมปิกเนี่ยมันก็ไกลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าทีมชาติไทยเกิดชนะทีมชาติเยอรมันขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าคะแนนของเราเนี่ยก็จะไต่ขึ้นไปเยอรมันกลับกันครับก็จะลดลงมานั่นหมายความว่าโอกาสไปโอลิมปิกเนี่ยมันก็ขยับใกล้เข้ามานิดเดียวเองครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าสิ่งแรกเลยที่ทำให้เราต้องชนะเยอรมันนั่นก็คือเขาเป็นคู่แข่งคนสำคัญในการคัดเลือกโอลิมปิกเกมครับต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเหตุผลที่สองครับนั่นก็คือการที่เขาเป็นคู่แข่งของเราในเรื่องของการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ครับดูอย่างตารางคะแนนที่โอ๊คเอาให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับจะเห็นได้ชัดว่าโอ้โหทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติไทยเนี่ยคะแนนอันดับติดกันเลยนะครับเราอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนเยอรมันอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนซึ่งการชนะครับเยอรมันชนะมาสามไทยชนะมาสองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเยอรมันชนะเนี่ยเขาจะขยับไปสี่นะครับแล้วเราก็มีโอกาสโดนบรรดาทีมล่างๆอย่างแคนาดาอย่างโดมินิกันเนี่ยแซงขึ้นมาได้ด้วยนะนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยต้องชนะเยอรมันไว้ก่อนนะครับเพื่อจะทำอันดับขึ้นไปข้างบนเนาะอาจจะแซงเยอรมันก็ได้นะครับดูจากตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าเราชนะสามต่อศูนย์เซตหรืออะไรแบบนี้ยกว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการเบียดแซงขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเราแพ้ก็อย่างที่ว่าครับโอกาสที่เราจะตกรอบโอกาสที่เราจะไม่ติดในแปดทีมสุดท้ายเนี่ยโอ๊คมองว่าก็มีสูงพอสมควรนะครับและเยอรมันก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าเขาเป็นทีมที่อยู่ในระดับใกล้ๆเคียงกับเราอาจจะเหนือกว่าเราเล็กน้อยเนี่ยโอ๊คมองว่าเราก็น่าจะมีโอกาสเอาชนะไปได้ถ้าเกิดเราแพ้เยอรมันขึ้นมาเนี่ยการเจอทีมอื่นที่อยู่ในระดับเหนือกว่า อาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับและเหตุผลที่สามครับที่เราต้องชนะเยอรมันครับมันก็คือความมั่นใจครับแหมบอกได้เลยว่าถ้าเราชนะเยอรมันในนัดแรกของสนามที่สองจริงๆนะนั่นหมายความว่าการเจอกับสหรัฐอเมริกาการเจอกับเซอร์เบียเนี่ยพวกเราผ่อนคลายเลยครับพวกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดดันตัวเองมากมายเพราะว่าเราชนะเยอรมันมาแล้วไงเจอเกมกับโครเอเชียเนี่ยเราก็น่าชนะเพราะฉะนั้นเกมกับอเมริกาเกมกับทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยจะเป็นกำไรและเราชนะได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดันแพ้เยอรมันขึ้นมาเป้าหมายอะไรของเรานี่ครับในการเข้ารอบแปดต้องยอมรับนะครับว่ามันก็จะลดน้อยถอยลงไปทำให้เราอาจจะไปกดดันในเกมที่เจอกับอเมริกาหรือเกมที่เจอกับเซอร์เบียก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าชนะเยอรมันมาเกมกับอเมริกาเกมกับเซอร์เบียเราก็เล่นชิลๆเราก็เล่นสบายๆอาจจะมีโอกาสชนะก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นครับการชนะเยอรมันในนัดแรกของสนามที่สองมีความจำเป็นมากๆทั้งในเรื่องสภาพจิตใจและในเรื่องการผ่อนคลายในเกมต่างๆนะครับและนี่ก็เป็นสามเหตุผลที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับและเพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ